สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนหลังจากดูเกมดีๆกันแล้วเนี่ยมาดูเกมแตกๆบ้างนะครับเกมนี้โคตรแตกนะครับผมบอกเลยผมเล่นเป็น Mercenary นะครับ เกิดในโรงพยาบาลนะครับพี่หมี line Mercen มาถึงก็วิ่งออกไปนอกโรงพยาบาลนะ Hunter เนี่ยอยู่ซากสองนะครับผมก็ย่องโดดมา เห็นแล้วนะผมเห็นไฟแดงแล้วนะอ่าผมพับไม้เรียกด้วยเออคือแบบมาเลยแต่เกมนี้ผมบอกก่อนนะว่าเครื่องมันร้อนๆนะครับแล้วผมวิ่งมาบ้านเล็กอะคือ Hunter วิ่งมาแล้วนะแล้วแบบ เห็นแล้วแหละแล้วผมรีบส่งข้อความบอกเพื่อนไว้กำลังมองหลังอยู่โดนรูปปั้นแรกเอาเฮ้ยเพื่อนเพื่อนไปตรงนั้นเพื่อนไม่กลัวเหรอเพื่อนอืมเพื่อนแบบเพื่อนกลับเข้ามาคือแบบ ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนนะครับอืมคิดว่าเพื่อนจะพับไม้ด้วยเรียบร้อยคือแบบแตกอย่างไวอย่างแย่นะครับ คือบางทีอ่ะผมเป็นโรคแบบถ้าสมมติวิ่งมาแล้วเจอเพื่อนอยู่อ่ะผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้อง save เพื่อนว่ะมันเหมือนจิตวิญญาณตัวช่วยแต่จริงๆคือเราต้อง save ตัวเองนะบางช็อตอ่ะอย่างช็อตเมื่อกี้คือแย่เลยนะครับเออกลัวเพื่อนออกไปโดนนั่นนี่คือคิดเยอะครับแล้วก็แตกแบบแย่เลยนะแตกไวมากนะครับคือถ้าพูดแบบเรนโงคุก็คือถ้ามีรูอยู่ตรงไหนก็คืออยากจะเอาหัวเข้าไปแทรกเลยนะครับอืม แล้วก็โดนเอามาวางตรงหน้าซากนะ กึบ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 ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดนะครับแล้วก็ล็อก coordinator ด้วยแต่ปลอกแขนผมไม่มีอยู่สามปลอกนะผมแบบตั้งสติเลยนะตอนนั่งเก้าอี้นี่ผมตั้งสติแล้ว คือถ้าผมหลุดไปได้นะแบบกำหมัดอะ โคออมาช่วยทีปกตินี่คือผมจะไม่บางทีเราก็ส่งนะแบบไม่ต้องช่วยนะแต่อันนี้คือแบบมาช่วยเถอะนะแล้วโคก็วิ่งมานะฟาดไม้ Hunter ไปได้นะครับ Hunter มี blink ด้วยนะ จังหวะนี้โคตรหวาดเสียวนะครับอืม แล้วดึงมาได้ครับผมแบบรอดแล้วไปแล้วครับ คือจ่ายปอกแบบอย่างรวดเร็วเลยนะแล้วก็เพื่อนก็คือยิงตัดให้แม่เหล็กนี่คือมาปาแม่เหล็กให้ครับคือเพื่อนมาแบกนะเออเพื่อนมาแบบ ช่วยซื้อเวลาให้เราหนีไปได้นะครับแล้วก็คือ Hunter ไม่มาไล่เราต่อแล้วนะเพราะเราเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วก็มาไล่โคแทนนะครับอ่ะ มาโคมาแบกต่อนะครับอ่ะ คราวนี้ก็โดนจ่าย blink เข้าไปเรียบร้อยครับ blink ยัดเข้าไป เรานี่ก็กรุ๊ปกันก่อนเลยนะครับจังหวะนี้ คือในสมองผมนี่รู้สึกว่าต้องขายโคแล้วนะต้องขายโคแล้วในสมองผมเนี่ย ไม่งั้นไม่ไหวนะเครื่องมัน เครื่องมันไม่เดินนะครับถ้าไปช่วยอีกแล้วเดี๋ยวมันระเนระนาดแน่ผมพับไม้ก่อนเลยแล้วก็กระโดดสปินไม้มาแหมรูปปั้นยังจะมาขัดหน้าเราอีกนะ คือผมกะมาผมกะมาแคมป์แล้วนะคือไม่ได้กะจะดึงนะช็อตเนี้ยผมวิ่งมาจะมาแคมป์นะ อ่าผมวิ่งมากะจะมาแคมป์นะเพราะยังไงมันไปไม่ทัน phase อยู่แล้วถ้าจะไปให้ทันคือมันต้องจ่ายปอกแล้วมันจะต้องหลอนๆมากนะครับแล้วพอวิ่งมาปุ๊บอ้าวเฮ้ย เพื่อนมาดึงช่วยไปแล้วนะครับแอบไปดึงโดยที่ไม่เสียแผลด้วยนะอันนี้ก็คือดีแหละนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า Hunter ช็อตนั้นไปโซนตรงไหนด้วยนะนี่ก็ มาจะมาปล่อยหมาให้นะแต่ไม่รอดนะครับ โดนตีล้มลงไปอ่ะขึ้น phase สองแล้วผมก็ปั่นแบบอืมงงๆเลยอ่ะคือคือปั่นบ้านเล็กเลยอ่ะสติสตังแบบไปแล้วอ่ะ ผมอยู่บ้านเล็กเลยนะ Hunter ก็วางบ้านเล็กนะแต่ผมขอแคมป์ละใจผมนี่แบบอืม ถ้า Hunter แหลมเมื่อไหร่ผมรูดนะแต่ว่าถ้าไม่แหลมนี่ก็ดูทรงก่อนอ่ะ เออ hunter ก็เฝ้าอยู่ตรงเนี้ยผมก็อยู่โคตรใกล้นะครับแบบอืมแล้วตอนนี้ skill กาลาเทียปลดล็อกเต็มขั้นเต็มสูบแล้วนะแล้ว hunter เจอด้วยนะครับมาปล่อยลูกปั้นไปหนึ่งชุดมาหลบแก้เกมหน่อยแก้เกมหน่อย ในใจนี่คือแบบเฮ้ยต้องแก้หน่อยวะเราแบบล้มแบบแย่น่าเกลียดเกินนะครับ แล้วใจมันแบบไม่ขายอ่ะผมไม่ขายอ่ะเออเพื่อนมันยังช่วยผมผมต้องช่วยเพื่อนมา สองชุดอ่ะมาตีเข้าไปอืมจังหวะนี้ดึงไปไม่ล้มผมมาไม่ล้มนะเพื่อนอ่ะไม่น่าจะรอด โอเคแต่ก็ดึงไปได้นะครับ อืมเพื่อนจิงโจ้สไตล์นะหลังจากโดนตีไปแล้วอ่ะปั่นเครื่องให้อีกสักนิดหน่อยนะครับอ่ะฝากเครื่องของฉันด้วย ไอหมีบาวประมาณนี้แหละนะแล้วก็ปักมาจะมาอัดลูกปั้นใส่โพสแมนนะครับ อืมนี่ก็ปั่นครับวาระสุดท้ายของมนุษย์อ่ะทิ้ง dying message มาให้แล้วนะครับว่าเออฝากเครื่องฉันด้วยนะไอหมีนรก <laughs> ไอหมีลายนะครับผมว่าตัวเองนะแล้วก็บินเรียบร้อยนะครับอืมใจผมก็คือแคมป์มันตรงนี้แหละว่าวัดเลยเจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เจออ่ะปักเข้ามาเอาลูกปั้นเช็คไหม hunter ยังสงสัยนะมันมีสิ่งมีชีวิตอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับเอ๊ะมันยังไงเอาลูกปั้นเช็คอ่าผมรู้แล้วแหละว่าเขาเอาลูกปั้นเช็คนะ ทิศมันมาประมาณนี้นะแต่คือถ้าในมุม hunter เขายังไม่เห็นเราเว้ยแต่เราคิดว่าเขาน่าจะเห็นแล้วเขาไม่เห็นเว้ยเฮ้ย โอ้โหแล้วมันใกล้จัดๆนะจังหวะนี้ผมต้องไปแล้วนะถ้าอยู่ไปนี่ล้มอีกมันไม่สวยนะครับจ่าย dash เลยนะ เอาว่ะขอแก้เกมหน่อยเถอะจริงๆตอนต้นเกมมามันแบบทุลักทุเลมากตอนนี้คือเริ่มตั้งศูนย์ได้บ้างแล้วนะโคตรตั้งใจเล่นแบบหนักๆเลยนะครับมาหลบลูกปั้นมาจ่ายปลอกแขนกับเสาหลบไปได้ อืมรักษาระยะก่อนนะครับขอแก้มือหน่อยแล้ว hunter เปลี่ยนเป้ามามาเจอโพสแมนเจอหมากัดเข้าไปครับนี่มีระยะนะเลือดเต็มหลอดมาครับมาไล่โพสแมน เจ้าหมีบาวนะครับไม่เอาอะไรแล้ววิ่งไปแล้วครับส่วนแม่เหล็กคือมาซ้ำเครื่องให้อย่างดีนะครับเกมนี้เพื่อนอย่างแบกนะ มาแล้วก็ติดเครื่องให้ด้วยนะครับมาแม่เหล็กบอกรับจบเองนะครับอืมนักสำรวจแร่รับจบให้มา หลบลูกปั้นไปครับเรานี่วิ่งไปเปิดประตูอย่างเดียวแล้วมาดูช็อตแม่เหล็กแบกกลับบ้างนะครับมานี่ไม้ที่พับไว้นะครับแล้วหลุมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอืม จังหวะนี้แหละช็อตในตำนานนะครับ hunter จะ teleport ไปเจอแม่เหล็กดูดภาพไม่ให้เธอไปโปเตโต้อยู่กับพี่ดีกว่าน้องไปตรงนั้นเดี๋ยวเกมมันจะเหนื่อยกว่านี้ให้พี่รับจบเองเราก็เปิดประตูกันแบบไม่รับรู้อะไรแล้วครับแล้วก็ดูดมาจังหวะนี้โดนตีเข้าไปครับแหมพับมาไม่ stun แต่หลุมอยู่ตรงนี้ครับส่งข้อความบอกเพื่อนว่าออกที่เดี๋ยวพี่รับจบแล้วก็ปาแม่เหล็กมาติด hunter ก็แบบอืมงึกงักงึกงักเอ้าออกหลุมไปเฉยเลยครับแหมพิมพ์ริพายจากกันไปง่ายๆครับ hunter ก็งงว่าเฮ้ยมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงว่าเกมอย่างแตกนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆในทีมนะครับที่แบกกันมาถึงจุดนี้ได้สำหรับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ